วันนี้ท่านเสรีก็ได้ให้ปากคำ กับปปชไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นวันนี้จากหลักฐานทั้งหมดนี่ นักวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่ก็ฟันธงว่าไม่รอด นะครับ บางมัดบอกไม่จำเป็นต้องหนี มันหนีไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่ก็มีการเตรียมการ นะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดรู้ว่า จะต้องกลับเข้า คุกเนี่ย ผมเชื่อว่าคนอย่างคุณทักษิณไม่มีทางยอมติดคุกอยู่แล้ว ดังนั้นต้องหาหนทางในการจะหนี ซึ่งถ้าเกิดวันนี้นะครับรอบนี้ทักษิณหนีได้เนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ จะมาหน้าด้านหน้ามึนเหมือนรอบที่แล้วไม่ได้นะครับที่มีนักโทษวันนี้นะครับนักโทษทางการเมืองของคนไทยนักโทษทุจริตหลายคนที่หนีนอกประเทศไปเยอะแยะนี่นะครับ ถ้าเกิดมีนักโทษหนีได้แบบนี้นะครับ ระบบบ้านเราก็พังชิบหายทันทีเลยครับ เออนะ ผมถึงบอกไงว่าวันนี้นะครับ ถ้าจะให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ ผิดก็คือผิดครับ ไม่ต้องอ้างอะไรไม่ต้องมีอะไรเลยครับผิดก็คือผิดแค่นั้นแหละไม่งั้น กฎหมายบ้านเราก็ชิบหายดิครับ เออ เห็นพญาไม้บอกไม่ติดอันนั้นมันเรื่องของพี่ประเดชก็มันไม่เกี่ยวนะครับคิดใครคิดมันถ้าคุณฟังช่องผมผมบอกแบบนี้ นะแล้วแต่คุณคุณก็เลือกเอาคุณจะเชื่อใครก่อนนี้ผมไม่ว่าเพราะผมพูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อ เออนะ ดังนั้นผมก็แค่มีหน้าที่เอาข้อมูลนะครับ ที่ผมรับทราบมาจากบรรดาผู้รู้ นะครับแล้วก็พยายามไปเช็คข่าวจากหลายๆแหล่งเนี่ยข้อมูลเริ่มตรงกันว่า โอกาสวันนี้เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะถ้าเกิดมันไม่โอกาสสูงกว่านี้พวกบรรดานักวิเคราะห์หน้าจอทั้งหลายแหล่จะไม่กล้าพูด ไม่กล้าฟันธงชัดเจนแบบนี้นะ เออ บางมัดคุณจะมาเถียงผมทำไมเล่า มีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานผมไม่รู้ เออ คุณจะเดือดร้อนอะไร ผมแค่บอกว่าวันนี้นะ ว่าหลักฐานข้อมูล มันไปอย่างนั้น กูไม่ได้เป็นคนตัดสินมึงเข้าใจไหมบางมัด วันนี้กูถึงตั้งหัวข้อไงถ้าจะให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ผิดก็คือผิดไง ถ้าเกิดว่ามีการตัดสินว่าผิดก็กลับเข้าไปคุกก็แค่นั้นเอง ฉะนั้นเมื่อจะกลับเข้าคุกก็ต้องห้ามหนีแต่คนนี้ไม่ยอมติดก็คือจะหนีไงกูก็ถึงเล่าให้ฟังนี่ไง มึงจะมาเอาอะไรกับกู ไอ้ห่ากูไม่ได้เป็นคนตัดสิน มึงก็เถียงอยู่ได้ก็กูนี่ไงบอกว่าเนี่ยมันมีข่าว เขาบอกว่าโอกาสทักษิณ จะต้องกลับไปติดคุก เพราะมันมีหลักฐานว่าไม่ได้ป่วย ไอ้เชี่ยนี่ก็เถียงอยู่ได้ชิบหาย มึงไม่อยากฟังก็ออกไปดิวะ เออ วันนี้ประเทศเรานะครับมีนักโทษที่ทำความผิดแล้วก็หนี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  เออวันนี้ผมก็นึกว่าตั้งหัวข้อไว้ว่าวันนี้ นะครับจากผู้รู้จากนักวิเคราะห์จากวันนี้มีอย่างอาจารย์เจตเนี่ย รู้จักไหมดรเจตโทสนวนิกเนี่ยก็บอกว่าทักษิณเนี่ยขัดพระบรมราชโองการก็ให้สัมภาษณ์ทุกช่องมึงไม่ได้แหกตาดูหรือไงหรอกฉะนั้นการขัดพระบรมราชโองการเนี่ยมันก็ผิด แล้วท่านเสรีมาให้ปากคำว่าไม่ได้ป่วย เออ กูแค่เล่าข่าวให้ฟังเฉยๆมึงจะมาอะไรกับกูนักหนาเรา เออ ถ้ามึงรู้แล้วมึงก็ไปไม่ต้องฟังคนหนึ่งเขาอยากฟังเขายังไม่รู้ เว้ย อารมณ์กำลังดีๆเข้ามา เซาซีอยากมีส่วนร่วมกันมันนั่นน่ะ เออนะ ฉะนั้นวันนี้นะวิธีการหนีก็เราก็คงรู้อยู่แล้วว่า มีนักโทษกี่คนแล้วครับ หนีออกนอกประเทศได้โดยไม่ต้องติดคุก ใช่ไหม หลายคนยังอยู่ที่ต่างประเทศอยู่เลย วันนี้ที่กูพูดมันไม่รู้กี่วันเนี่ยกูก็บอกว่าต้องการปฏิวัติประเทศนี้โดยกฎหมายต้องใช้กฎหมายตรงไปตรงมาไงก็บอกถ้าเกิดเนี่ยเอาทักษิณขัดพระบรมราชโองการเนี่ยผิดไหม ขอพระราชทานอภัยโทษแล้วไม่ปฏิบัติตาม ผิดไหม เออใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ป่วยแล้วแกล้งป่วยผิดไหม คนที่อยู่ในกระบวนการสมควรไหมที่ต้องถูกลากคอมาเข้าคุกผิดไหมก็แค่นั้นเองวันนี้พวกเราเนี่ยจะต้องให้ช่วยกันใช้สังคมในกดดัน ว่ากฎหมายมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไงถ้าพวกมึงยังปล่อยคนละเมิดกฎหมายก็แค่นั้นเอง เออ นะอย่าลืมนะว่าทักษิณมีพฤติกรรมหลบหนีไปแล้วหนึ่งครั้ง โดยอ้างนะครับไปดูโอลิมปิกจำได้ไหม โดยมีอะไรประธานโอลิมปิกให้การรับรองรับรอง แล้วท้ายสุดก็หนีพอหนีแล้วยังไงมีใครรับผิดชอบไหม ไม่มีใครรับผิดชอบ ยิ่งลักษณ์หนีมีใครรับผิดชอบไหม ก็ไม่มีใครรับผิดชอบอีกเหมือนกัน เออ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดทักษิณเนี่ยผิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับขัดราชโองการนี่ก็หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าเกิดว่ารู้ว่าผิด มันก็ต้องติดคุกเพราะเด็กยังติดคุกเลย เออทีนี้ถ้าเกิดเขาจะไม่ยอมติดคุกก็ต้องหนีแล้วถ้าเกิดไอ้คนปล่อยให้หนีล่ะ เออ ใช่ไหมวันนี้นะประเทศเราเนี่ยนะคุณจะเห็นว่าบรรดาพวกขาใหญ่เนี่ยไม่เคยมีใครติดคุก หนีกันหมดอ่ะ ตอนนี้คดีตากใบก็หนีเห็นไหม เออ วันนี้คดีตากใบจะหมดอายุความเนี่ยวันนี้จับใครได้คนหรือยัง ก็หนีไง วันนี้ผมถึงต้องดักคอนี่ไงวันนี้ถึงตั้งหัวข้อนี่เฮ้ย เพื่อให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ผิดคือผิด ได้ใบบริสุทธิ์แล้วก็ยกเลิกได้นี่ถ้ามันมีหลักฐาน ว่าเป็นกระบวนการ แค่นั้นเอง ใบบริสุทธิ์บริสุทธิ์อะไรก็ไม่รู้ล่ะ คุณว่านะถ้าเกิดว่าขัดบรมราชโองการผิดไหม เอาแค่นี้พอ เฮ้ยเออ วันนี้นะ คดีทักษิณไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีคนยื่นอีกไม่รู้กี่เรื่องใช่ไหมครอบงำพรรคครอบครองครอบอะไรเงี้ย ใช่ไหมยังมีอีกไม่รู้กี่เรื่องแล้วยังมีคดีหนึ่งสองยังคายังไม่ตัดสินนะ เออ เออใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารอบนี้ทักษิณหนีได้อีก คุณว่าใครควรจะต้องรับผิดชอบก็แค่นั้นเอง เออผมก็จะพูดถึงเรื่องนี้ไงว่าไม่งั้นประเทศนี้จะปกครองยังไงล่ะครับ ความเชื่อมั่นในกฎหมายถ้ามันไม่มีเนี่ยมีแต่คนจนที่ต้องรับโทษอย่างตรงไปตรงมาส่วนคนมีชื่อเสียงคนร่ำคนรวย มีช่องทางพิเศษกันตลอดแบบนี้อ้าวอย่างนี้ก็ชิบหายเดียวประเทศนี้ เออ เข้าข่ายหลอกลวงเบื้องสูงหรือเปล่าอันนี้ก็ก็ ใช่ป่ะเออหวัดดีจ้ะน้องแก้วกนกพิษบูฤทธิรน เออ ก็เขายอมรับสารภาพไปแล้วจะมาอ้างยัดข้อหาอะไรกันฮะ ใช่ไหม ศาลก็ตัดสินไปแล้วอภัยโทษก็อภัยไปแล้ว นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามีอภัยโทษ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งปีแต่ก็ไม่ทำตาม ไม่ทำตามเงื่อนไขก็หนีอีกเออแล้วจะให้ทำยังไงนะครับอย่างเงี้ยตกลงเอายังไงล่ะคือสรุปถ้าไม่ได้ดังใจกูกูไม่รับยอมรับอย่างนั้นเหรอ เออใช่ไหม เอาละครับอันนี้สมมติอันนี้ อันนี้คือการสมมติ นะไม่ต้องเถียงกันนี่คือเรื่องสมมติ สมมุติว่าผิด สมมุติว่าผิดเพราะยังไม่รู้ผิดไม่ผิด ใช่ไหมแต่มีการยื่นเรื่องไปแล้ว เออ ถ้าเกิดผิดแน่นอนก็ต้องกลับ ใช่ไหมเผลอๆต้องติด แปดปีนะ เพราะว่าอะไรครับ กับบังคมใช่ไหมครับ ด้วย ข้อความมันเป็นเท็จนะ ดังนั้นกระบวนการทั้งหมดเป็นไงยกเข่งป่ะ ยกเข่งหรือเปล่ารอบนี้ ดังนั้นผมสมมติว่าถ้าเกิดว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะมีการพิสูจน์ได้ว่านี่คือขบวนการหลอกลวงเบื้องสูงเนี่ย ก็แสดงว่าใครอยู่ในกระบวนการทั้งหมดนี่ผิดไหมครับ วันนี้ผมกำลังพูดไงว่าวันนี้ต้องทำให้กฎหมายเป็นกฎหมายไง ดังนั้นกระบวนการนี้ทั้งหมดวันนี้ผมบอกเลยว่ากำลังหนาวๆร้อนๆนะวันนี้ผม ได้ข้อมูลมาชัดเจนแล้วว่ามีการเตรียมการอะไรแหละผมก็เอาผมก็ได้แค่ฟังจริงเท็จไม่รู้แต่รู้ว่าเอาถ้าตามที่เขาเล่ามาเอานี้แสดงเขาเตรียมการจะหนีใช่ไหม อ่าถ้าเกิดเครื่องบินส่วนตัวสามารถทะยานออกนอกประเทศได้ ใครจะต้องรับผิดชอบบ้าง ใช่ไหมครับตมโดนไหม การที่เดินทางไปขึ้นเครื่องบิน เพื่อจะบินออกนอกประเทศเนี่ย ใช่ไหมครับ มีการสารภาพมีการเล่าให้ฟังด้วยว่ามีการติดต่อคุยโทรศัพท์กับใครโดยเฉพาะเรื่องของอะไรครับพาสปอร์ตใช่ไหม นี่ไงทุกอย่างมันมีหลักฐานมาหมดแล้ว เออถึงบอกว่าวันนี้นะพวกเราต้องจับตาดูแล้วนะว่า ขบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยมันจะเชื่อถือได้หรือไม่ได้จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่เหตุการณ์นี้ถ้าสมมุติว่าผิด แล้วจะต้องกลับไปรับโทษ ใช่ไหมซึ่งโดยพฤติกรรมเนี่ยบุคคลผู้นี้ เคยมีประวัติการหลบหนี แล้วก็อย่างที่สำคัญคือถึงแม้ว่าจะได้รับการอภัยโทษ ก็ยังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข นะครับก็ยังแหกกฎอีก โดยมีขบวนการให้การช่วยเหลือ ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่างานนี้เป็นขบวนการ เออ นะ ดังนั้นบุคคลนี้จะต้องเตรียมตัวไว้เลยนะครับ เพราะว่างานนี้ถ้าหนี ก็ต้องมีคนรับผิดชอบแล้วเราคงจะปล่อยให้บุคคลพวกนี้นะครับอยู่ทำหน้าที่ได้ยังไงกกตมีการปล่อยให้มีการเลือกตั้งจะเป็นกกตได้ไงปปชไม่สามารถจับคนที่ทุจริตในวงราชการมาลงโทษจะเป็นปปชได้ยังไง ดังนั้นเหมือนกันวันนี้ เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้าคุณยังปล่อยให้เกิดการผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย พวกคุณเนี่ยจะลอยนวลอยู่ได้อย่างไร แล้ววันนี้ความน่าเชื่อถือกฎหมายอยู่ที่ไหน ลูกตาสีตาสายายมียายมาเคยได้รับแบบนี้ไหม เออ นะ ฉะนั้นเขาบอกเลยนะว่าปลายทาง แคนโบเดีย นะครับอาจจะ เอาเครื่องบินไปรอ แต่ไปทางรถยนต์ อันนี้ข่าวเขาว่าอย่างนั้น เพราะว่าถ้าไปขึ้นเครื่องบินนี่มันพิรุธใช่ไหมครับ แต่เครื่องบินนี่อาจจะ ไปรอ ตัวยังอยู่ที่ไทย แล้วค่อยตามไปเพราะว่าประเทศที่ใกล้ที่สุดที่จะไปได้แล้วก็มีความสนิทสนมมากที่สุด คุณก็รู้ใช่ไหมว่าประเทศไหนใช่ไหมครับอันนั้นวันนี้ข่าวมันรั่วออกมาครับ ข่าวมันรั่วผมก็แค่เอานะมีผู้รู้เขาเล่าเขาฟังอ่ะนาทีนี้นะแล้วผมนี่ก็เขาก็พูดกันไม่รู้กี่ช่องแล้วนี่ผมนี่น่าจะเป็นช่องท้ายๆต่างหากนะ จริงๆผมไม่อยากจะคุยเรื่องพวกนี้หรอกแต่ว่าช่องอื่นก็พูดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเราจะตกข่าว เออ ข่าวมั่วเอาก็ผมก็พูดตามข่าวไงเออ มั่วไม่มั่วกูก็ไม่รู้หรอก <laughs> ทำไมทำไมวะไอ้ดิมีคนต้องเดือดร้อนกูก็ไม่เข้าใจนะผมก็แค่เล่าเรื่องให้ฟังจะเป็นอะไรวะเนี่ย พี่กูเหนื่อยใจกับมนุษย์พวกนี้ไง เออใช่ไหม วันนี้นะใช่ไหมพฤติกรรมจากเดิมที่โอ้โหออกโชว์ตัวตอนนี้เงียบเลยไหม ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าเพราะยังไม่มีใครเห็นตัวนะอย่าลืมนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วยใช่ไหม เออแล้วก็ไม่เห็นมาเลี้ยงหลานด้วยนะ <laughs> ก็ไม่รู้นะก็ไม่เห็นมีภาพถ่ายมาลงโพสต์แล้วว่าอุ้มหลานเล่นกับหลานอยู่ที่ไหนนะดังนั้นวันนี้ไงครับ เออ นะ บุคคลใดบ้างครับ ที่จะต้องรับผิดชอบ หนึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายมั่นคงทั้งหมดใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ราชทัณฑ์ ตมผู้ว่าการท่าอากาศยานไทยคนเหล่านี้ใช่ไหมครับ สามารถ ให้การช่วยเหลือได้ เออ ดังนั้นก็ต้องจับตาดูกองทัพอากาศด้วยนะครับถ้าเกิดมีการหนีคุณก็ต้องสกัดถ้าหนีทางเครื่องบินใช่ไหมครับถ้าหนีทางรถยนต์ นะครับตม ตำรวจในพื้นที่คุณก็มีความผิด นะราชทัณฑ์ก็มีความผิด เออใช่ไหมถึงบอกไงว่าวันนี้นะ ข่าวก็ออกมาแล้วว่างานนี้จะเป็นการล้างบางครั้งใหญ่ไง เพราะว่าขบวนการนี้เหิมเกริมครับ แอบอ้างไงครับ เออ เดี๋ยวจะส่งคนเข้านอนใครเห็นด้วยว่าจะส่งบางมัดไปนอนมาจะได้เลิกเพ้อเจ้อสักทีนะครับ เออ ดังนั้นวันนี้นะครับ คุณรู้ไหมว่า ในข้าราชการไทยเนี่ย มันมีข้าราชการที่เห็นแก่เงิน ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าวันนัดคำตัดสินเนี่ยนะ มีข่าวหลุดว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมาเนี่ยสมมุติว่า มีคนแจ้งเฮ้ย ผิดว่ะลงว่ะ คุณว่าทักษิณจะทำไงครับ ต้องหนีไหม ต้องหนี <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมหรือไม่ก็ไม่มีสองทางหนีก็ไม่หนีอ่ะเออ แล้วถ้าเกิดรู้ว่าแล้วต้องหนีเนี่ยแล้วยังมีคนปล่อยให้หนีเนี่ย แต่ว่าฉะนั้นช่วงนี้ นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะต้องรีบ นะครับจับตามองเป็นพิเศษแล้วการเดินทางเข้าออกนอกประเทศเนี่ยนะครับ นะ ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ เออนะ นะเพราะถ้าเกิดหนีกันอะไรก็หนีอะไรก็หนีกันหมดคุณดูนักการเมืองหนีไปกี่คนละ นักการเมืองที่ทำความผิดหนีไปกี่คนแล้วครับ วันนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะครับก็ยังมีข่าวข่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ อันนี้คือแบบอย่างที่ดีหรือแบบอย่างที่เลวครับ กับการปล่อยให้นักโทษหนี มีคดีระดับโลกก็ยังมีใช่ไหมครับก็หนี แล้วก็ยังเอาตัวกลับมาไม่ได้ด้วย เห็นไหมครับ อันนี้คือแบบอย่างที่ดีไหม และกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยเนี่ยมันอับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลก กรณีปล่อยนักโทษหนีได้เนี่ย เออ นะ ดังนั้นวันนี้ช่องทางต่างๆที่จะหนีเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคุณได้เตรียมการเตรียมความพร้อมหรือยัง หรือว่าโดนซื้อไปหมดแล้ว ก็ระวังกันหน่อยนะครับนะ ดังนั้นวันนี้ทุกช่องทางบกเรืออากาศเนี่ย ผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานมั่นคง จะต้องทำหน้าที่นะ โอเคละลูกสาวเขาเป็นนายกอยู่ แต่หน้าที่คือหน้าที่นะครับ เพราะว่าถึงเวลานะนายกก็ช่วยให้คุณรอดจากคุกไม่ได้นะครับ อืม และที่มันคือไอ้พวกแจ้งข่าวพวกอีกาคาบข่าวต้องโดนด้วยนะใช่ไหม ไอ้พวกนี้ชอบ เชื่อว่าจะต้องมีพยายามวิ่งให้รู้ ว่าแนวโน้มของผลทางคดีจะออกมาทางไหนก่อนนะเพื่อจะได้ทำทางหนีทีไล่ใช่ไหมเพราะคนมีพฤติกรรมเคยหนีนี่ ไม่ได้ยืดอกจะเดินเข้าไปฟังคำพิพากษานี่ใช่ไหม อาจจะต้องอะไรส่งคนไปฟังแทนอะไรผมไม่รู้แต่ถ้าอยู่ในประเทศก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าไปอยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยเหมือนปล่อยเสือเข้าป่าอีกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ร้อยบาทเดียวหนีได้แน่นอนถ้าผิดจริง คือผมว่าถ้าเกิดคุณไป เดิมพันที่ไหนนี่ คุณมีสิทธิ์หมดตัวนะเขาคงไม่เล่นร้อยเดียวหรอกต่อร้อยหนึ่งอ่ะ นะครับแทงแค่พันเดียวก็พอได้แสนหนึ่งถ้าแทงหมื่นได้ล้านหนึ่งนะคุณไปต่อมั่วไม่ได้นะคุณ ร้อยบาทเดียวหนีได้แน่นอนอ่ะผมว่าหนีไม่ได้แล้วกันนะไหมล่ะ เอาเปล่า ผมว่าหนีไม่ได้หรอกถ้ารอบนี้ถ้าผิดไม่มีทางหนีได้ จะหนีได้ยังไงล่ะโอ้โห ถ้าคุณคิดว่ายังมีคนกล้าปล่อยให้หนีรอบนี้นะ รอบนี้มึงโดนแน่จะบอกให้ เออ เพราะถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆนี่ประเทศเราเลยล้มละลายทางความน่าเชื่อถือเลยนะ กระบวนการยุติธรรมไทยใครจะกล้ามาลงทุนนะ เออนะ